สู้ได้ก็ดีใจด้วยเอ้ย มาใหม่ อู้อีนอแตดเอ้ย มานี่ค่ะโอ้ว้ายว้ายอ้าย
เปิดศึกล่ะคะ ได้ เดี๋ยวจะได้รู้กันว่า monster เป็นยังไง
เนี่ยอย่างเงี้ยปล่อยเม็ดอย่างเงี้ย
คนที่เล่นเกมเก่งที่สุดคือ คนนี้ค่ะ ไม่ใช่บี
คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคายนะคะ พี่ๆน้องๆคนไหนดูแล้วอย่าเอาไปพูด หรืออย่าเอาไปทำตามนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับ เกม onmyoji arena นะคะ มาเปลี่ยน feel บ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นน้องที่มีชื่อว่า ชื่ออะไรวะ น้องเมงเลกิหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ น้องเป็นตำแหน่งเออเลนกลางนะคะ มาค่ะเจอใครเอ่ย ใครอ่ะ อ๋อ ใครอ่ะ ตอนนี้ชื่ออะไรอ่ะเอาเป็นนะ นางชื่ออะไรวะ อ๋อ ยูคิเมะเหรอ อ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้ มั่นเหรอ มั่นเหรอนะมั่นเหรอ มั่นเหรอ มั่นเหรอ ก็ตายไปเถอะค่ะ ยูคิเมะเหรอ มั่นเหรอคะ ไหนใครอีก อืม จะมั่นอีกไหมคะ อย่านะ จงผิวปากทำงาน อ๋อแอปเปิลมิซา กินแอปเปิลมิซาพี่สา ยูคิเมะแอปเปิลไม่รู้ อ๋ออ๋อโอ้โหร้อยเจ็ดเลยเหรอ เอาแอปเปิลไปกินอื้อนี่นี่นี่กินแอปเปิลเราแล้วเอ้ย ไม่ถึงอ่ะเออ มัน ลูกอีมันลูกอีมันลูกอีมัน มันเหรอเอ้ยมันเหรอมันตายไปเลย อืมอย่ามั่นนะคะ ฉันเป็นถึงสโนไวท์เลยเด้อ ตีไม่ค่อยเข้าเลย ตายเลยที่สี่คลิป ไม่ตายเลยที่ มาค่ะเรามาตามหาเจ้าชายโอ้โหไม่ใช่เจ้าชายกูแล้วมึงอ่ะมึงใครเนี่ย มั่นเหรอมั่นเหรอมั่นเหรอก็ตายไปเลยค่ะ เดี๋ยวเจอนะแอปเปิลอับยาพิษเดี๋ยวเจอกัน คือป้อมมันตียากตีเย็นจังเลยค่ะตอนเนี้ย น้อยใจมากเลยป้อมตียากตีเย็น อันนี้กดแล้วเราจะวิ่งเร็วเหรอ โอ้โอ้อุ้ยทำอะไรอ่ะ อีแอปเปิลไม่จ้าอ้าวกูละกูลัดป่าอีกแล้ว มันมันก็ตาย ตายไปเลย มันมันเหรอ เอ้ย skill สองมันใบ creep ได้แล้วเหรอ เมื่อก่อนเห็นใบได้เลย ส่วนผิวปากทำงานไหม อ๋อกูยิงไปไหน กูยิงไปไหน กูยิงไปไหน มาค่ะ กลับไปเอามานากันดีกว่า อ๋อ
最怕黄昏
หายแล้วพี่
有气无头不如逃离假东风。
มาค่ะ มากินแอปเปิ้ลหยาบยาพิษ เอาใช่ไหม ตายสิวะ เออ ต้องตายนะคะ คนไม่สวยต้องตายค่ะ เขาสวยอยู่มีมีแค่คนเดียวเนาะ เออ เอาไงล่ะ นี่เรียกเลย เรียกมาเลยอึอึเออ นี่เจอเลย นี่ค่ะ อันตีของของน้องเขาคือการอัปเกรด skill ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็มันจะเปลี่ยนไปด้วย อันนี้ก็แอปเปิลสีแดง skill สามก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนด้วย อ๋ออ๋ออ๋อใจเย็นค่ะบี้ใจเย็น มึงไม่ใจเย็นเหรอ ฮะ เนี่ย skill มันก็จะเปลี่ยนตาม ตอนนี้มันไม่มีมือ แต่ตอนนั้นมันมีมือนะคะ ทุกคนสังเกตไหมว่า มันจะเปลี่ยน มันจะไม่เหมือนกันนะทุกคน เออวิ่งไปแต่ไกลเลยวะ ปึ้ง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 มันตายได้เลยอ่ะ อ๋อ ไม่แช่เย็นหนูเหรอ ไม่แช่เย็นพี่ก็ต้องตายแทนนะคะ ปึ้ง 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 นะคะ ตีป้อมเสร็จเดี๋ยวเราจะไปช่วยเลนล่างกัน <laughs> แค่นั้นก็จะตายแล้วค่ะ มั่น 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 พี่ป่ามั่นจัง เอาป้อมแต่แล้วเดี๋ยวเราเคลียร์เวรนี้เสร็จเราไปช่วยเลนล่างกันดีกว่า เลนบ้างน่าจะลำบากแล้ว ดูจากสภาพแล้ว เอ้ย ไม่ลำบากว่ะ เขาสู้ได้วะ เออเลิศ สู้ได้ก็ดีใจด้วย เอ้ย มาใหม่ อู้อีนอแตด เอ้ย มานี่ค่ะ โอ้วายวายอ้าย เออ คิดเลยอ่ะ <laughs> รวมตัวสู้ รวมตัวต่อสู้อย่าอยู่คนเดียวว่ะ จริง อยู่คนเดียว มันไม่ปลอดภัยเราเป็นสาวน้อยตัวเล็กๆ เมื่อกี้มึงทำอะไรกูไว้ฮะ หึ เมื่อกี้มึงทำไว้ อะไร อะไรลูกอีหนอแตด มึงคิดว่ามึงเป็นแทงแล้วกูเจาะมึงไม่เข้าเหรอ คิดว่ากูเป็นแทงกูเจาะมึงไม่เข้าเหรอ เฮ้ย เซอร์หน่อยค่ะ อย่าให้แม่ต้องวีน นะคะ แค่ เนี่ยอย่างเงี้ย ปล่อยไม่ได้อย่างเงี้ยอึ๊อึ๊อึ๊อ้ายไม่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  ไม่ ไม่ <laughs> กลัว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 ไม่ ไม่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 อย่ามาอย่ามา แทงให้กูนะแทงให้กู เลิศมาก เลิศทำดีมากค่ะ support น่ารักที่สุด นี่นะคะต้องการ support แบบนี้นะคะจำเอาไว้นะ support แบบนี้คือดีนะคะ ดีที่สุดแล้วไม่ฮิวให้หน่อยหรอ skill หนึ่งเธอไม่ฮิวให้เราหน่อยหรอ
และไม่
เธอไม่ฮิวให้เราหน่อยหรอ skill หนึ่ง ฮัลโหล ฮิว เออมีฮิวให้กูด้วยเลิศ กูวิ่งละ กูวิ่งละ แล้วมึงไม่ฮิวล่ะ อืมต้องช่วยอย่างนี้ใช่ไหม อุ๊ฟ กูตายด้วยโอ้ เหี้ย ฮิวหน่อยสิใครมีฮิวไม่ฮิวไม่ไม่ไม่กูยิงไปไหนกูยิงไปไหนอีกแล้ว ไม่ โอ้ ยูคิเมะสามารถใช้ skill บาบาสร้างความเสียหายเพิ่มเติมแก่เป้าหมายที่อยู่บริเวณ ของระยะการโจมตีไปหาด้วยการต้องหลบหลีกให้ดีขอบคุณค่ะสำหรับการแนะนำนะคะ แล้วสู้ได้เอาสิปากกูนี้ก่อนค่ะ อืมไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวหนูไปเก็บงานค่ายค่ะเจ้าชายเดี๋ยวเขียนตามให้นะ มาไปกีมึงทำอะไรกูไว้ หึหึหึทำอะไรกูไว้ พวกอีกระเทยแก่ อีพวกกระเทยแก่อื้อก็ตายไปหมดแหละ มึงตัว อีโมโม โมโมเหรออื้อ ไม่มีติมึงก็เป็นมันแล้ว บอกเลย ไม่มีอติมันก็เป็นหมันแล้วค่ะโมโม ว่าไงคะเจ้าชายโอ้ถือดาบมาปกป้องเราด้วยอ่ะเอ้ยเขินว่ะ เขินเวอร์ เจ้าชายมันมาแล้วค่ะเจ้าชายเจ้าชาย เจ้าชายหน่อยมา ไม่กูจะแข่งไม่ได้มันไม่มีอารมณ์อย่าแข่ง ไม่ มากูมาแล้ว มึงคืนเหรอฟื้นมาเหรอฮะ ฟื้นมามึงก็กลับไปนอน อีออโรราอีโมโมออโรรากลับไปนอนค่ะ เจอเลยค่ะ อีเรนบนทำอะไรอ่ะ โอ้ยอย่าทำอย่าทำ support เรา นี่เออไม่ใช่ support ดีกว่า top lane นี่หว่าดูผิด ขอโทษค่ะขออภัย top lane เราก็ห้ามทำค่ะ โอ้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  โอ้มึงก็ไม่เอามันสิเอากลัวมันเอาไปเอามัน อือ โอ้โอ้เอออย่างนั้นมันก็ฆ่าได้วะ มา up skill แล้วอีออโรรา อีออโรรากูเนี่ยออโรรา อีออโรราโอ้โหจะตายแล้วน่ะ จะตายแล้วน่ะ อีออโรรา จมกับปิวปากทำงานทำงานสิโอ้ย ผิวปากทำงานของจริง จมผิวปากทำงานอิวอิวยา อืม skill มันไม่ได้ดั่งใจเลยเว้ย skill โอ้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 ไม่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 โอ้เจ็บโอ้เจ็บอืมมันกลางอาณาเขตทันเหรอ มึงไม่อยู่อาณาเขตมึงก็ตายไปแล้วค่ะมึงไม่อยู่อาณาเขตมึงก็ตาย ไว้ มึงก็ไปอีกตัว อีออโรราโมโม มึงด้วยไปอีกตัว เย้ชนะแล้วค่ะ นี่นะคะ